โอเคครับ จากที่ น้องๆนะครับถามมาว่า ผมใช้ปืนยิงปลานะครับหรือว่าดำปลายังไงนี่ฮะ Diy เอาเองนะครับ ก็จะมีอันนี้ครับที่กดก็จะเป็น ช้อนนะครับ <laughs> ช้อนนะฮะช้อนสแตนเลสนะครับ เนาะแล้วก็ ไม่มีที่ตะขอเกี่ยวตรงนี้นะฮะ1อัน นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เจาะรูใส่ยางอันนี้สำหรับ ใส่สายนะฮะสายที่ร้อยสายยิงนะฮะเวลามันพุ่งไปไกลนะครับ แล้วก็นี่ครับ อันนี้คือฉมวกนะครับเชื่อมง่ายๆครับผมเชื่อมง่ายๆครับ เป็นของร่มนะฮะมีรูตรงนี้นะเห็นไหมครับมีรูครับนี่ฮะตรงนี้ฮะ นี่ฮะ เวลาใช้ครับก็ใส่ นี่ก็ใส่เข้าไป ปึ๊บตรงนี้ครับใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บ วางใส่ตรงนี้ครับปึ๊บ นะครับแล้วก็ ดึง จึ๊บ เห็นไหมฮะนี่ฮะเรียบร้อยแล้วฮะ แค่นี้ฮะกดยิงครับปึ๊บปึ๊บมันก็ไปฮะ ดูวิธีการยิงนะฮะ สาธิตวิธีการยิงกัน เห็นขวดน้ำที่ผมตั้งไว้ไหมครับตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวขยับนิดนึง โอเคนะครับ เห็นขวดน้ำที่ผมตั้งไว้ไหมครับตรงนู้นนะครับ ผมจะอยู่ตรงนี้ฮะยิงไปนะครับ นี่ครับ โดนเต็มๆครับระยะการยิงเมื่อกี้ประมาณ2เมตรนะฮะ2เมตรเพราะว่ามันเป็นปลาเอาไว้ยิงปลาเล็กนะครับ เอาไว้ยิงปลาเล็ก นี่ครับ ทะลุเลยฮะ ถือว่าแจ่มนะฮะ โอเคครับ